ในการและคุ้มครองแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมการจัดหางานและ
สี่ ด้านการสร้างหลักประกันทางสังคม ที่การทำงานตามแนวทางรวมไทยสร้างชาติทั้งห้าด่านมาขับ
เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงวิชาการ รวมทั้งมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการกระทรวงแรงงานประจำปี
และเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มา ร่วมงานสัมมนาแล้วก็มอบนโยบายให้กับข้าราชการซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อน กระทรวงแรงงานของเรานั้น เดิม ต่างๆนั้นจะเป็นแค่กระทรวงคล้ายๆกับ พม.นะครับในเรื่องของพัฒนาคุณภาพชีวิตคนนะครับในเรื่องงานกระทรวงแรงงานนั้น โดยผมเองกับท่านรัฐมนตรีช่วยครับท่านท่านนฤมลนะครับอาจารย์นฤมล ได้คุยกันแล้วว่า เราต้องสร้างมิติใหม่ๆภารกิจต่างๆซึ่งได้รับมอบหมายมานั้น มากมายมหาศาลแต่ถามว่าเราสู้ไหมผมเจอท่านปลัดวันแรกที่เข้ามากระทรวง ก็คุยท่านปลัดว่า ท่าน ผมเรียนเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานนั้น เป็นจำเลยของสังคมนะครับ เหตุผลที่เป็นจำเลยของสังคมเพราะว่า เงินประกันสังคมซึ่งผู้ประกันตนนั้น เขาได้การที่เรา ตอบแทนกลับเข้าไปหรือสิทธิ์ที่เขาควรได้เนี่ย มันช้านะครับมันช้าแล้วก็ตอบสังคมตอบผู้ประกันตนไม่ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้ามาแก้ไขแล้วแล้วก็ต้องมาปรับปรุงคนที่ค้างคาใจอยู่ว่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายหรือ เก้าแสนสองหมื่น รายนั้น จ่ายไปแล้ว เก้าแสน รายอีก สองหมื่น รายที่จ่ายไม่ได้เพราะ อาจจะมีการผิดเงื่อนไข ผิดระเบียบนี่คือภารกิจใหญ่ ภารกิจใหญ่ภารกิจหนึ่งคือ วันนี้คือเรากำลังหารืออยู่แล้วกำลัง ประชุมกันทุกวันนะครับในเรื่องของการทำ Job Expo Thailand สองพันยี่สิบ ซึ่งกระทรวงแรงงานอาจจะไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้อาจจะทำแค่ตามจังหวัดต่างๆหัวเมืองต่างๆทุกๆท่านนะครับ ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับพร้อม เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านปลัดกระทรวงแรงงาน